สวัสดีจ้า มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของหนูจิ๋วเนาะจ้า สิให้ว่าใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ก็ว่าบ่ได้เด้จ้า สำหรับหนูจิ๋ว หนูจิ๋วใช้เวลาทุกๆ วินาทีให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดจ้า กว่าสิได้สวนผักงามๆ แบบนี้เด้อจ้า ต้องสู้รบตบตีกับนกกระจอกจ้า จั่งแม่นมันหลายจ้า มันยึดบ้านหนูจิ๋วเป็นอาณาจักรของมันเลยจ้า ถามว่าเมื่อยบ่ ให้ตอบเต็มๆ ปากเลยพี่น้อง เมื่อย เมื่อยแฮง เมื่อยหลาย แต่ซุมื้อนี้เฮายังว่าบ่เมื่อยท่อผู้เฒ่าผู้แก่สมัยแต่ก่อนจ้า เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหาบน้ำอยู่ห้วยหนองคลองบึงคือเขาเจ้า เฮามีน้ำประปา เฮามีน้ำบาดาลใช้แบบสบายๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้มันก็ถึงเวลาที่ต้องแยกต้นกล้าเนาะจ้า อันนี้ก็คือกวางตุ้งญี่ปุ่นจ้า จิ๋วก็เอาเมล็ดเขาหว่านไว้นำต้นไม้ต้นไหลทั่วทีปทั่วแดนล่ะจ้าพี่น้อง เวลาเขาเกิดเขาใหญ่ขึ้นมา หนูจิ๋วก็จั่งค่อยไปหาเอามาแปะแบบนี้จ้า นี่เฮาเอาลงใส่กระถางแบบนี้เลยจ้า เสี่ยงไว้ดีๆ เด้อจ้า กวางตุ้งญี่ปุ่น บ่ซั้นนกกระจอกจ้า มันมาถอนเอาต้นไปเบิดเลยจ้า มับหมา ต่อมาหนูจิ๋วก็สิใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวบ้านเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง หนูจิ๋วก็เอามาจากนา มื้อเช้าหนูจิ๋วไปแก่ขี้งัวมาเด้อพี่น้อง หนูจิ๋วบ่แม่นคนว่างงานเด้จ้า <laughs> ผู้ใดว่าเกิดมาเป็นลูกสาวหล้านอนตะเว็น อย่าหาเว้า อย่าหาเฮ็ด อย่าหาว่ากันเด้อพี่น้อง หนูจิ๋วบ่ได้นอนเว็นจักเทื่อ หนูจิ๋วตื่นสวยซื่อๆ เอา หนูจิ๋วก็สิใส่ 10 มื้อ หรือว่า 15 มื้อเทื่อหนึ่งเด้อจ้า แล้วแต่ความสะดวก ความขยัน ความขี้คร้านของหนูจิ๋วนี่ล่ะจ้าพี่น้อง พี่น้องมักใส่ยามใดก็ใส่ยามนั้นล่ะเนาะจ้า ใส่แล้วก็หดน้ำเช้าแลง เช้าแลงเด้อจ้า มันมักจั่งซี้ มันมักน้ำหลายๆ จ้า ผักเคล แล้วก็ระวังแมงบ้งเด้อจ้า ให้พีเบิ่ง 2 มื้อ 3 มื้อเทื่อหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง มื้อหลังสิมาใหม่ดอกเด้อ จุ๊บๆ รักนะ จุ๊บๆ